หรือว่อนหรือแม่จะมาเป็นพิธีกรสามแซ่บแทนกาละแมร์ หลังจากพิธีกรฝีปากกล้ากาละแมร์พัชรศรีเบญจมาศจำเป็นต้องยุติบทบาทพิธีกรในสองรายการดังอย่างสามแซ่บและ Take Me Out Thailand หลังผจญดราม่าเหตุรีวิวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเกินจริงทำให้ในโลกออนไลน์มีการออกมาคาดเดาว่าใครกันแน่ที่จะมารับพิธีกรแทนกาละแมร์โดยในส่วนของรายการสามแซ่บ มีชาวเน็ตยกให้ตัวเต็งที่มีคะแนนมากที่สุดนั่นก็คือ นางร้ายตัวแม่อย่างกิ๊กสุวจนีนั่นเองโดยชาวเน็ตให้เหตุผลว่าเพราะช่วงหลังๆมานี้สาวกิ๊กมักจะมาร่วมงานกับโพลิพัทอยู่เรื่อยๆทั้งงานพิธีกรและงานอื่นๆสุดท้ายแล้วมงพิธีกรจะตกไปอยู่ที่ใครต้องรออัปเดตกันต่อไปหากมีความเคลื่อนไหวทางโซเชียลมีอะไรจะรีบนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมชมกันเลยนะคะหรือท่านผู้ชมคิดว่าใครสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะคะฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ